ผมตีหินอยู่ผมตีหินอยู่เร็ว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 1 นาทีทัน
40 วิ
1กดพาเทียด้วยนะ
0นิดเดียวนิดเดียวสวย
เฮ้ยหินเหลือ 30% มึงต้องไปแล้วโกเลยไม่เป็นไรไปเลยทุกคนมันไปกระหน่ำบ้านนั้นไปเลยไปเลยคลิปเหลือกี่นาที
12 นาทีคลิป
เราไปบ้านกิฟย้ายบ้านกิฟตามเราต้องไล่ถึงที่สุด
So whatever you play, pay with Razer Gold.
ฮัลโหลเฮ้สวัสดีครับพบกับ RogerX อีกแล้วนะครับวอลรอบ2โอเคเปิดช่องแล้วเรียบร้อยไปต่อใกล้แล้วนะครับใกล้เริ่มแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวผมไปฉี่ไปขี้เรียบร้อยก่อน
พี่ฝากฉี่ฝากขี้ได้ไหมพี่
ได้ครับผมยกกระไม้น้อง
ยกไหวหรอมันใหญ่นะ
ว้ายทุกคนตั้งใจฟังผมพูดดีๆนะครับมีแผนเสี่ยงอยู่นะครับกลัวทุกคนพลาดมากเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
หลังจากร้องเพลงเสร็จปุ๊บอีกแป๊บปิดไมค์ด้วยนะครับ เปิดแล้วนะครับ
เอเด้อเจ้า
ไปเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลยรีบเข้าไปดีเลยครับ
ไม่มีคนเลยไม่มีคนเลยบ้านเนี้ยสบายมากครับบ้านหลางครับ
พาร์ทยืนตีด้วยครับพาร์ทด้วยตีทุกคนเลย
ตีไปเลยไม่มีคนอื่นครับ
ตีเลยครับไม่ต้อง
สบายมากสบายมากรอบนี้บ้านหลางครับทุกคนเตรียมเฝ้าแล้วก็กันนะครับบอสเซอร์รบกวนนับนะครับ
ได้ครับ
บอกด้วยนะว่าใครกันตรงไหนตรงไหน
ได้ครับเรามีตี1 ถึง 3เนอะไม่ถึง4ใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีวิญญาณอีกหนึ่งองค์นะคะชื่อขนุน
ได้จ้าจบครับเรียบร้อยโอเคครับทุกคนครับรีบเตรียมเข้าบ้านครับจับเวลาครับ
อุ้ยขนุนตีได้ว่ะมึงดู
3 2 1เข้าครับ
โอเคครับเข้าเลย
แบงค์เป็นไงบ้างแบงค์เคิร์ฟบอกพี่หน่อยโอเคพอดูได้บุกเลยครับตีหมอเอ็กกันขวาบอสเซอร์ไปตรงกลางกับเพื่อนๆ
คนเข้ามานิดหน่อย
นิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาพี่น้อยกันขวาครับบอสเซอร์กันบนพี่น้อยกันขวาบอสเซอร์กันบนมาจิติกันขวาครับเคิร์กอยู่ขวานะครับพระอีกชุดหนึ่งไปบนครับวันทัดมายังครับ
ยังค่ะ
โอเคทุกคนดูเลยว่าใครที่เหมาะสมและของขายเราอ่ะเอาเลยครับโอเคทุกคนเดี๋ยวมานะพิมพ์กันไปก่อนนะมีอะไรส่งสัญญาณมาฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบ้านไหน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 
มาหลอกมาหลอก
มอหลอกกลางใช่ปะ
มาหลอก
ใช่ครับ
มาหลอกใหญ่
กูมาละกูอยู่มอหลอกนะกูอยู่มอหลอกนะ
กูรอชุบแบบพวกคนที่ตาม
ตีหินยัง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 เข้าห้องหินเลยเพื่อนเข้าห้องหินเลยเพื่อนสบายมากสบายมากสบายมาก
เข้าห้องหินเลยมา
เข้าหินเลยเข้าหินเลย
ลูกเนี้ยวิ่งไปหินเลยครับไม่ต้องอยู่หน้าวาร์ปนะวิ่งไปหินเลยนะ
กูไม่โดนลมนะกูไม่โดนลมนะสบายมาก
เดี๋ยวผมชุบแล้ววิ่ง
ผมเห็นแล้วนะผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตีเลยตีเลยตีเลย ชนอยู่นะชนอยู่นะไม่ต้องห่วงชนอยู่นะตายเยอะนะครับพวกมันตายเยอะพวกมันตายเยอะนะครับไม่ต้องห่วงเลยพวกมันตายเยอะมากตายเยอะมากตายเยอะมากในหินมีคนบอกนะครับเดี๋ยวผมไปชนให้ในหินมีคนบอกนะครับเดี๋ยวผมไป
มีในหินมี
โอเค
ตัว damage ฝ่ายโจมตี
ยิงฝ่ายโจมตีนะครับไม่ต้องยิงวอทูนะ
ตอนนี้มันกำลังไปหินกันหมดนะ
มาเลยมาเลยมาชนให้อยู่ชนให้อยู่ไม่ต้องห่วงเอาโดนอมแป๊บนึงกูอยู่หินกูอยู่หินกูอยู่หินขึ้นรถเข็นอยู่ขึ้นรถเข็นอยู่
เดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
ตรงหินมันตายเยอะตรงหินมันตายเยอะไม่ต้องห่วงตรงหินมันตายเยอะตรงหินมันตายเยอะมากตรงหินมันตายเยอะตรงหินมันตายเยอะตรงหินมันตายเยอะ
ผมโดน
ตีหินไปหัวหินไปหัวหินไป
74% แล้ว 74% แล้ว
แตกยังไงก็แตกยังไงก็แตก11 นาทียังไงก็แตก
พี่ป๊อกโดนแอดจี้เหมือนกันใช่ไหม
ชุบ
ใช่ใช่พี่โดนแอดจี้แต่พี่วิ่งอยู่
ป๊อกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนถ้านับจากหน้าจอหิน
กูอยู่ตรงหินเลย หินบนฝั่งบนหินฝั่งบน
มันตายเยอะมันตายเยอะมากมันเจอกูมันตายเยอะมาก
กูเด้งเร็วอยู่
ทำไมหินรถช้าจังอ่ะตีหินหน่อยดิ
เออไม่มีใครตีหินเลย
ให้ผมช่วยตีหินบ้าง
ตีเลยตีหินเลยตีหินเลยพี่ชนคนอยู่บาสตีหินเลย ช้าไปช้าไปเอ้ยมันเอาอีกตีหนึ่งมันเข้ามาช่วยนะมาเสี่ยงหิน ผมฆ่าอยู่
พยายามอยู่พยายามอยู่ยังไง พระยูริสยังเลือดเต็มอยู่เลยไอ้แบงค์ตรงบ้านนู้นเป็นไงบ้างวะ
บ้านนู้นได้สบายสบายบ้านนู้นไม่มีปัญหาอะไร
หินเหลือ21ไป20แล้ว
มันมีบ้านอื่นมาตีมันมีบ้านอื่นมาตี
สไนหรือใครก็ได้โจมตีฝ่ายโจมตีหน่อย
ผมโจมตีฝ่ายโจมตีอยู่
เดี๋ยวแอสซับเองเดี๋ยวแอสซับ
10 วิแล้วเอ้ย10 เปอร์
ต้องได้ต้องได้
ตอบอยู่ครับตอบอยู่ครับ
ได้ต้อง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 ได้ พาเสียด้วยนะพาเสียด้วยนะ
2 1สอรี่
เออจังเมาไอ้สัตว์เอ้ยอย่าเพิ่งนะ
การเราการ
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่กันเองเดี๋ยวพี่กันเอง
เราไปกันใช่ไหมดูหมดไหนรู้ว่าพวกมันจะตีไหน
มันหาบ้านใหม่แล้วมันหาบ้านใหม่แล้วมันหาบ้านใหม่แล้ว
ตอนนี้มันหาบ้านใหม่เราจะไปตีบ้านมันต่อหรือว่าเราจะกันบ้านนี้
วอลถูบ้านเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปให้มันได้ไปก่อนให้มันได้ไปก่อนให้มันได้ไปก่อน
ได้แล้วได้แล้วพี่กำลัง reset เราต้องไปแล้ว
ไปไม่ได้แบงค์เราไปแล้วบ้านเนี้ยอ๋อหรือตามเลยใช่ป่ะจี้เลยใช่
เอาตีกันมาไหมเพื่อน
ถ้าตีกันก็เสียออเบอร์ต้าดิเพื่อน
งั้นเราต้องยอมเสี่ยงอ่ะพี่ให้ตรงนู้นกันตรงนู้นไปแล้วเรา
ไม่ต้องให้บ้านนู้นนาทีเหลือ2 นาทีก่อนมึงค่อยไปเอาบ้านนู้นได้ปะ
ถ้าว้ามันมีคนเข้ามากันแล้วนะตอนนี้อยู่มอหลอกมันเปล่าว
อทูยึดพีระมิดแล้วนะครับ
วอทูยึดพีระมิดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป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 ครับ
อยู่แล้ว
ตอนนี้มันเหลือกี่นาทีครับพีระมิดช่วยผม
14ครับ14 นาทีครับ
4 นาที
ทันเสี่ยง5 นาทีสุดท้ายครับโอลิมปัสได้บ้านไหนครับทุกคนเช็คให้ผมหน่อย
โอลิมปัสได้อวตารล่าง
ออเบอร์ต้าล่างเดี๋ยวผมไปออเบอร์ต้าแป๊บนึงนะครับเอ้ยตอนนี้บุกโอลิมปัสโอลิมปัสน่าจะเหวอ
มันเหมือนมันส่งคนมาดูเรื่อยๆว่าเรากันอยู่ไหมหรือว่าเราไปบุกบ้านมันเว้ย
10 นาทีแล้วนะ
เอาไงอ่ะ
บ้านเขาใช่ปะ
ใช่ครับบ้านที่เขายึด
พีระมิดอะ
วอทูยึดเหลือ10 นาทีแล้วครับ
ทุกคนครับไปบ้านมอพีระมิดล่างเลยครับตอนนี้เลยครับ
เฮ้ยหินมอล็อกไม่มีตัวเคลียร์คนตี หินมอล็อกมันไม่มีคนเคลียร์คนตีดูลบดิ
มอล็อกเราลดเหลือเข้า3
ทีมไม่การทีมกันอ่ะเขามายังทีมกันอ่ะ
ทำไมทีมกันมาช้า
ทีมกันต้องมาได้แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ทีมกันต้องมาได้แล้วพี่
ไม่ทีมกันมาอยู่บุกพีระมิดแล้ววะดิ
เอ้า
ทีมกันไม่กันมอ
ไม่ได้ทีมผมมากันไม่ได้ทีมผมมาบุกเหรอ
ทีมกู
เว้ยทีมผมต้องมาบุกนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะงั้นมึงมาเลยเดี๋ยวกูสลับให้
ผมมาแล้ว
ทีมกันครับทีมกันครับทีมกันฟังผมบอสเซอร์ทีมกันไปกันบ้านมอใหญ่เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมกลับไปตอนนี้เลยเดี๋ยวผมให้ตี้บุกมาแทนทุกคนครับโทษทีครับทุกคนกลับไปบ้านมอใหญ่ครับไม่ใช่พีระมิดครับตอนนี้เลยครับไปกันด่วนเลยครับ วันนี้เราน่าจะได้เยอะเพราะว่าโอลิมปัสแวมไพร์กำลังจะมาบุกเราที่มอลอกใหญ่ครับ
มอลอกใหญ่เหลือ30นะคะ
30 นาทีเหรอ
30% พี่
เอาจริงป่ะ
ไม่น่าทัน
ไม่ทันเหรอ
ตีนี้ให้แตกไหมพี่
หายแล้วเอ้ยบอสเซอร์ตีนี้ให้แตกบอสเซอร์ตีนี้ให้แตกชิบหายแล้วเฮ้ยสักกันมอลอกใหญ่ไม่ได้เหรอ
กลับมาหินทั้งหมดเลยค่ะไอ้ที่มอใหญ่อะ
หายแล้วป๊อกมึงไม่ได้กันมอลอกใหญ่เหรอที่ไม่ใช่พีระมิดอ่ะ
ไม่ก็บ้างคุยกัน
อวตารเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอพี่อวตารไม่ได้มา
ผิดแผนสัตว์มึงต้องลงมาส่งสัญญาณ
อีมึงถามแบงค์ดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้กันไปกันไปเหลือ28% ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอามึงไอ้ป๊อกมึงไปบ้านพีระมิดเลยตอนนี้เลย
กูอยู่แล้วกูอยู่กันหมดแล้ว
โอเคมึงตีบ้านเลยตีบ้านเลย
เจอแอดว่ะแอดนั่งไล่ตีกูเลย
โคตรหนักเลยพี่ป๊อก
ไหวปะไหวปะ
เยอะสัตว์พี่
ทุกคนแซนหินหน่อยครับแซนหินหน่อยครับแซนหินมอลอกใหญ่นะครับแซนหินมอลอกใหญ่หน่อยครับใครอยู่บ้านมอลอกใหญ่ผมอยู่บ้านมอลอกใหญ่นะครับกลับมาเฝ้าแล้วพี่น้อยบอกพีทแซนหินมอลอกใหญ่ด่วนเลยครับ
พี่กิตครับ
สองครับแซนครับ
ขอตีบุกหน่อยได้ไหมครับเหลือ4 นาทีเลื่อนหิน 40%บ้าน
เอ้าตีบุกเขาไปหมดแล้วตีบุกยังไม่ไปเหรอแซกก็ตีเลยตีหินเลยพี่น้อยกันในหินเลยเดี๋ยวผมกันหน้าประตูเอง
โอเคครับ
ผมกันอยู่ผมกันอยู่เดี๋ยว3 นาทีเอาอยู่ครับ
มาเซอร์จะตายบอกเจนะมาเซอร์
วอลเคซี่แตกยังวอลเคซี่แตกยังบ้านนั้น
ยังไม่แตกไม่มีใครตีหินเลย
เฮ้ยทำไมไม่มีใครตีหินนะแซกงงว่ะ
เรื่องหินไม่ลดเลยว่ะ
เลือดหินไม่ลดคืออะไร
มันบั๊กปะ
มันบั๊กปะหรืออะไรเลือดหิน
45% ตอนนี้ผมเห็นนะโอเคยังไม่มีคนตีเดี๋ยว
มาเซอร์มาอยู่ด้านซ้ายมาเซอร์มาเซอร์มาอยู่ห่างเจด้าน
ทุกคนครับต้องตีหินแล้วครับบ้านนั้นใช่ไหมป๊อก
โอมาช่วยหน่อยได้ไหมมันกูว่ามันจะแตกเรา3 นาทีทันอยู่นะพวกกูอยู่ในหินหมดเลย
เดี๋ยวแล้วตีหินกันไม่แตกอ่ะป๊อกเกิดอะไรขึ้นวะ
พี่มันเยอะมาก
เยอะมากเลย
มันนะพี่
เยอะมากเลยแดงหมดเลย
ตอนนี้แล้วพวกเราไปไหนหมดไอ้แบงค์ไอ้เบิ้งไปไหนหมดอ่ะ
กูรีบไม่มากูเหรอ
ถ้าเมื่อกี้ปล่อยให้พวกกูอ่ะตีอ่ะคือน่าจะจบแต่ไม่เป็นไรเอาหน่อยเว้ย
30แล้วครับ
ตีหินเลยแบงค์แบงค์ไม่ตีหินเหรอแบงค์
พี่
กูฆ่าคนแล้วเนี่ยมาดิ
เราไม่ได้มีคนเดียว
ปอกชุบพี่ปอกชุบ
ใช่พระชุบไม่ทัน
มีกูคนเดียว
กูตีหินอยู่นะกูตีหินอยู่ ทำไมตีหินกันไม่ได้วะ
26แล้ว26แล้วลงแล้วครับ
24
เดี๋ยวคิวลิสได้เข้ามายังอ่ะ
อัดเลยนะที่ครึ่งเอง
ผมตีหินอยู่ผมตีหินอยู่เร็ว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 1 นาทีทัน
พี่การมาถึงเราชุบด้วยพี่การมาถึงเราชุบผมเลยพี่การมาถึง
1 นาที20เปิดแล้วยิง
ชุบผม
ไอ้การเร็วดิ
ใครก็ได้ชุบหน่อย
ชุบแล้วชุบแล้ว
พี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว 15%
15แล้ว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 
ตายกูตายกูตาย
10 10 10
ทัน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 
เดียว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 
ชุบแล้วชุบแล้วเอ็น
ทัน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 
7
5% ทันอยู่ทันอยู่
3
40 วิ
1
กดพาเซียด้วยนะ
0นิดเดียวนิดเดียวสวยสวย กัน
โอ้โรเจอร์ได้นี่หว่า
โรเจอร์เดโทโล5 4 3 2 1เข้าครับ
เขาได้เขาได้เขาได้
บ้านนั้นจบยังบ้านนั้นจบยัง
จบแล้วจบแล้วจบแล้วตอนนี้
บ้านลุมนี้เลยลุมนี้เลยลุมนิดลุมนิดลุมนิดกันครับหน้าประตูครับตีบุกกันประตูหลักตี1 ถึง 4กันประตูขวาครับตีป๊อกกันประตูกลางตีโรเจอร์กันประตูขวา
โอเคซี่เข้ามาแล้ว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 วิสาดเวทวิสาดเวทกับโคนหน้าวาร์ปเลยค่ะโคนหน้าวาร์ป
สไลด์เลยครับ
มึงดู minimap ตั้งอย่างเหรอ
ต้องมีคนไปการหินนะมีคนหลุดอ่ะ
ไม่เป็นไรหลุดเรื่องหลุดเดี๋ยวผมตามไปเคลียร์ได้
พี่กิตมาหน่อยตอนเนี้ยผมมาพี่กิตมาดีกว่า
อ่ะทุกคนไปการประตูหลังหน่อยครับไปการประตูล่างหน่อย
โอเคหมดแล้วครับหมดแล้วครับเคลียร์หมดแล้วครับ
เดี๋ยวมันจะถอดใจไปเองครับถ้ามันบุกไม่ได้จริงๆเชื่อผมอย่าไปยอม
โอเคกลับไปจุดเดิมเลยครับกลับไปจุดเดิม
บ้านรีเบลเหลือกี่นาทีแบงค์
รีเบลตอนนี้เหลือ8นาที
บ้านอีกบ้านหนึ่งกี่นาทีเดี๋ยวกูไปเอาให้
รีเบลตอนนี้82พี่8นาที8นาทีโทษที8นาทีกับ32
เอ้ยแบงค์ต้องไปเอาพายอนฟังนะ
ตีบุกไปตีบุกออกเลย
เอ้ยตีบุกอย่าเพิ่งตีบุกฟังก่อนไม่ไหวถ้าตีบุกไปผมแย่ต้องคัดคนไปเสี่ยง
ตอนนี้มีกิฟเฟนคือโอลิมปัสเอาอยู่เหลือ6นาทีไม่น่าทันและน่าจะแข็ง
50% พี่ต้องไปเหลือ 50%
ไอ้แบงค์
50% พี่
แบงค์ไปเลยแบงค์ไปเลยที่บุกไปครับเดี๋ยวผมเต็มเดี๋ยวผมกันเอง
ที่ย้อนครับ
การกันไหวใช่ไหม
ไหวเสี่ยงไปเสี่ยงไปแล้วมึงรีบกลับมานะ
กูนะเว้ยมึงฟังกูนะคือตอนนี้เราได้แล้ว3หลังชัวร์ๆเราอย่าเพิ่งโลภดีกว่าปะวะ
ไม่มึงถ้ามึงไม่กระหน่ำตรงนั้นน่ะทุกคนจะมากระหน่ำเราตอนจบอยู่ดีนะเว้ยเสี่ยงนะเว้ยมึงแต่ถ้ามึงได้ตรงนั้นน่ะเราจะดึงเชงให้เราได้3หลังนะเว้ยถ้ามึงไปได้ตรงนั้นด้วยอ่ะโอเคปะไอพิมพ์เป็นพีตี้บุกกับพวกบุกหน่อย
ตัวนี้ไม่ต้องไปกูบอกตัวนี้ไม่ต้องไป
โทนี่ไม่ต้องไปโทนี่อยู่นี่โทนี่อยู่นี่พิมพ์สลับกับโทนี่นาวเลยตอนนี้ก็มารี่อยู่กับกูบอสเซอร์อยู่กับกูพี่ไอแดงไปแบงค์ไปป๊อกไปไอพิมพ์ไปตี้บุกไปเหมือนเดิมที่เหลือกันกับผม
ป๊อกฉันขอไปแล้ว
เฮ้ยเหลือ 30% มึงต้องไปแล้ว go เลยไม่เป็นไรไปเลยทุกคนมันไปกระหน่ำบ้านนั้นไปเลยไปเลย
เขาได้แล้ว
ตอนนี้บ้านมอพีระมิดนะครับตอนนี้วอลเคซี่ถอดใจนะครับไม่ต้องห่วงครับพวกเราสบายใจได้
เต็ม
วอลทูได้กิฟครับมีคนบอก
ได้กิฟไปแล้วเหรอ
ใครอ่ะ
กิฟเหลือกี่นาที
12นาทีกิฟ
ไอ้เนี้ยบ้านโลมาบ้านย้อนไม่เป็นไรให้เด็กเราโลมามันคือลูกน้องเราเราไปบ้านกิฟย้ายบ้านกิฟตามเราต้องไล่ถึงที่สุดเอาไงเราเข้าเลยบ้านเราเข้าเลยบ้านป๊อก
เข้าเลยเข้าเลยน่าจะเยอะนะผมบอกก่อนว่าน่าจะทั้ง อยู่วอร์ทู
ไอ้ผมเข้ามาแล้วพี่ผมดึงผมมาตัวเลยดึงมาเยอะดึงมาเยอะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยดึงมาผมดึงเยอะอยู่ดึงเยอะอยู่
สบายวอทูตายห่าเลยหน้าวาร์ปอ่ะ
ป้าหน่อยอยู่ใกล้ๆป้าหน่อย
แบงค์ตีบ้านเลยไหมหรือยังไงพี่อยู่หน้าหินแล้ว
อย่าเพิ่งตีครับอย่าเพิ่งตี อันนี้ต้องเล่นกับเวลาพี่
บ้านมออีกแค่5 นาทีกันอีกแค่5 นาทีก็จะช่วยไปกันบ้านนู้นได้
ใช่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 ยังแม่กูวิ่งเล่นอ่ะทุกคนดู
แต่ใครเป็นคนตี
เริ่มลงมาที่หินได้แล้วนะครับ
แล้วต้องดันลงมาแล้ว
เฮ้ยเลี้ยงหินให้ 50%หน่อยแบงค์เพราะว่า6 นาทีแล้ว
ได้
ทุกคนนะครับเตรียมตัวไปบ้านกิฟนะใช่ไหมบ้านกิฟ
ทุกคนมาบ้านกิฟเลยครับไม่ใช่เตรียมตัวครับผมว่าเวลามันถึงเวลาแล้ว
แซกอยู่ไหนลูกแซกแซกแซก
มาเลยครับมาเลยครับ
ทุกคนไปเลยครับไปเลยครับทุกคนไปเลยครับ
แอดเริ่มตีหินเลยนะแอดเริ่มตีหินเลยนะ
ต้องตีหินแล้วครับ4 นาทีแล้วเพื่อนๆทุกคน4 นาทีไม่น่าทันถ้าทุกคนช้ากว่านี้ครับถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
อยู่มือรถเรื่อยๆเลย
เข้ามาเลยมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
หิน29หิน28
29
25 25 25แล้ว25แล้วเรา
ตีเลยตีเลย
15 15 4ทุกคนทุกคนทุกคน
10% ล็อกอยู่ไหน
มีแต่พวกเราเนี่ยมีแต่พวกเราไม่ต้องกลัวพวกเรามาแล้ว
สองล็อกชุบแล้ว
เหลือ2เหลือ1
เออ ต่อการเตรียมนับวินับวินะครับเข้านับวิ5 4 3 2 1เข้าครับ
เข้า
เข้าได้ครับผมเข้าได้คือจบแล้วตี1 ถึง 4กันซ้ายนะครับตีบุกคือกันกลางกันรูกลางเอ้ยมันบุกเข้ามาแล้วครับเร็วมากเร็วมากหลุดเยอะหลุดเยอะ
เราต้องการหินพี่บ้านนี้มันสั้นพี่
ไม่อยู่ที่หินครับทุกคนไปหินไปหินโอ้สั้นทุกบ้านไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ย3รูมึงตี1กันบันไดซ้ายตีบุกกันบันไดขวาแค่นั้นเองวันทัดไปบันไดกลางทุกคนเปิดสลามครับเปิดสลามเปิดสลาม
ตรงขวาเคลียร์นะครับตรงขวาเคลียร์สะพานขวาเคลียร์
ทางซ้ายเคลียร์ครับทางซ้ายเคลียร์ครับ
ครับตรงกลางเป็นไงบ้างครับ
สบาย
สบายครับสบายครับแซงหินไปเรื่อยๆครับตอนนี้จบแล้ววันนี้โอ้ย อุ้ย
ครับ
อุ้ยเกินไปอ่ะวันนี้เย็ดแม่ต้องกินไวน์ก่อนวอลที่หลังอ่ะว้ายวัด
เหลือ50วิครับ
สบายสบายเฮ้ยเดี๋ยวโอลิมปัสไปไหนวะวันนี้แวมไพร์
พายอนพี่ได้พายอนสุดท้ายได้พายอนบ้านเดียว
แล้วแกก็ไม่มานี่แล้วเหรอ
ได้พายอนกับออร์เบต้าล่าง
30 วิว้าวสบายไปเอาไวน์มาอีก3แก้วเกินไปวันนี้เกินไปโดนโซยาโด iPhone 13 แตกไอ้สัตว์กูไม่น่าเลยน่าจะ2หลังแต่แรกวันนี้เราแม่งโคตรนักล่าเลยผมบอกเลยเราแม่งโคตรนักล่าเลยเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยวอลในวันนี้ถึงคนเราจะน้อยนะครับแต่ใจเรา 100% เย็นเดอร์
เมืองเราได้3บ้าน
จี ตบปากตัวเองด่วนโอเคเดี๋ยวผมจะนัดวันแจกรางวัลอีกทีนะครับเพื่อนๆสำหรับการได้บ้านครั้งนี้แล้วก็จดชื่อเพื่อนที่วอล50กว่าคนไว้ด้วยที่ได้รางวัลในครั้งนี้
58 คนแบบวันนี้
น่าจะใช่ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยครับมันจัดเลยวันนี้